พี่น้องขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะมื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ออกมาพี่เด้อพี่น้อง ออกมาท้องไร่ท้องนา มานาสาว สามอมเพิ่นเนาะ แม่น้องปามี่ก็บ่เคยมาดอกนาสาวมอม แต่ก็มาตาม FC ไทยเพิ่นอ้ายหนุ่มไทยใจเกินร้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาหาสาวลาว มาหาเอื้อยมอมอยู่ท้องไร่ท้องนา เพิ่นก็ใจเกินร้อยสมเขาเจ้าเว้าเนาะหนุ่มไทยใจเกินร้อยคือเพิ่นว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะ แม่น้องปามี่ก็สิได้พาไปรับชม รับชมอ้ายหนุ่มไทยเพิ่นโอ้ลมกับสาวลาวเนาะ ก็คือสาวมอมนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคเข้าไปหาเพิ่นเลยเด้อเนาะ เข้าไปหาอ้ายเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปกันเลยเนาะ โอเคสบายดี
ครับ
สบายดี
ครับ
โดย
ครับ
เรากล้องแบบเป็นสักขีพยานนำอ้ายเพิ่นเนาะ มาฮอดกันมาในมื้อนี้ก็ถือว่าพาอ้ายเพิ่นนี่ มาหาสาวมอมเพื่อมาถามเรื่องความรักความฮักว่าอ้ายแม่นบ่
ครับผม
แต่เฮานี่ก็บ่ได้มาถ่ายทำแบบว่าลง YouTube มันหยังปกติเฮามาเป็นหลักฐานสักขีพยานให้เพิ่นเนาะ
แม่
แต่ว่าเพิ่นสิเว้ากันแนวใดก็แล้วแต่เพิ่นทางเฮาน่ะมาถ่ายซื่อๆเนาะถ้าว่าความฮักเพิ่นเกิดขึ้นเป็นสมหวังก็ดีเฮาจังสิได้ลงคลิปพวกนี้ เนาะ ถ้าว่าบ่สมหวังพวกเฮาก็สิได้งดเว้นก่อน เพราะว่ามัน
ก็ลงไปเลยครับ ก็ลงไปเลย
ก็ให้มันไปตามเรื่องก่อนถ้าว่าเรื่องใดๆมันไปได้แต่เฮาจังสิได้พิจารณาอีกเทื่อนึง
ครับผม ครับผม
โดยมันควรบ่หรือบ่ควรบ่เนาะ
ครับผม
เฮาก็อยากให้เพิ่นถามเองเพิ่นเนาะถ้าเฮา เช่นโดย
ในสิ่งที่ผมมาครั้งนี้ก็ ผมก็ดูคลิปจากยูทูบเบอร์ทางช่องสอนเขต ทางเซโนเนี่ย ผมก็เลยได้เดินทางมาในเพื่อจะ ตามหาในสิ่งที่ยูทูบเบอร์เขาได้มีการถ่ายไว้แล้วนะครับ ผมก็เลยได้ข้ามมา สิ่งที่อยากจะมาถามมา สาว
มอง
สาวหม่อม
<laughs>
สาวหม่อมว่า
สมองก็ได้ สาว
มีใครยังในใจมีใครยังตอนนี้ เปิดใจรับใครยัง
เอาความจริงเลยเนาะ
ก็ยังไม่มีแล้ว
แต่ถ้าเกิดยังไม่มีแล้วถ้าเกิดผมจะไปขอเป็นคนที่สมัครคนแรกนี้จะได้ไหม จะยังเปิดใจรับไหมยังพิจารณาไหม
ก็คุยไป ก็ลองคุยดู
การคุยดูนี่เราจะคุยกัน แบบไหน
แบบไหนก็ได้
ทางโซเชียลเหรอครับ
โซเชียลไม่มีโทรศัพท์
มันเข้าใจกันเรื่องโซเชียลไม่มีโทรศัพท์ ผมนี่เป็นคนที่อยู่ประเทศไทยคือจังหวัดอุดรธานี ผม <coughs> ก็ถ้าพูดกันแบบว่าตรงๆเลยซะว่าการมาครั้งนี้ก็อยากจะเป็นการ ถามแบบ
ถามแบบตรงๆเลย
ถามแบบตรงๆ
ใช่ตรงๆ
ถึงจะแม้ครับผมถึงแม้จะแบบว่าเราอาจจะคุยกันทาง
โทรศัพท์นี่มัน
โทรศัพท์
ไม่รู้เรื่อง
มันอาจจะ บางในสัญญามันอาจจะขาดหายมันอาจจะไม่เข้าใจกัน ก็เลยอยากจะมาถามแบบ ซึ่งหน้าเลย ว่า เปิดรับที่จะ เปิดใจที่จะให้ผมมาเข้าในการ คบหาหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่คำว่าพูดคุยนะเรียกคบหาเลยดีกว่า
ว่าได้สมอง
ก็ได้อยู่
ได้บ่หรือว่าได้ ก็ว่าได้ก็ว่าได้ก็ว่าได้นี่อ้ายเพิ่นนี่ก็ถือว่ามีหวังได้แม่นบ่
เพราะว่าทางเฮาก็ถ่ายเป็น
เฮานี่ก็มาถ่ายคลิปเจ้านี่เพราะเป็นสักขีพยานทั้งเจ้ากับอ้าย
ไว้
เพื่อแบบว่าให้อ้ายเพิ่นนี่มาถามนี่คือว่าอยากแน่ใจ เพราะว่าคุยทางโทรศัพท์มันอาจสิบ่รู้เรื่องหรือว่าคนเฮายังบ่ทันเห็นกันแม่นบ่มันก็สิบ่มั่นใจในตัวกันในกันเนาะ ตอนนี้ก็คือทางอ้ายนี่มาหาเจ้าแล้วเนาะก็คืออยากมาถามความในใจเจ้าเลยว่าเจ้าได้เปิดใจนี่อยากได้คู่ได้คิงที่มาเป็นครอบครัวเจ้าแท้บ่นะ
แม่
ได้เจ้าว่าสิตอบว่าแนวใดบัดนี้อ้ายเพิ่นมาฮอดที่ฮอดทางเลย
ครับผมครับ
ก็ถือว่าได้อยู่
จะถามในส่วนที่ว่าผมตั้งใจมาถามกับการที่ว่าผมจะมาหาคู่นะคือ ผมนี่เนี่ย พร้อมที่จะรับคู่แต่คราวนี้คู่ของผมนี้ผมอยากจะ ชวนไปทำมาค้าขายด้วยกันสร้างครอบครัวด้วยกันที่ ประเทศไทยคือจังหวัดอุดรธานี ส่วน ทางนี้อยากจะมาเที่ยวมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่น้อง ก็ถ้าวันไหนเราว่าง เราก็มาได้ พอผมก็พร้อมที่จะมาด้วยเสมอ แต่ก็อยากจะชวนกันว่า พร้อมที่จะไปทำมาค้าขายอยู่ที่ประเทศไทย อุดรธานี
ได้แล้วสมองพร้อมบ่
ก็ดูกันไปก่อน อยากไปอยู่แต่ว่าดูกันไปก่อนเราก็เพิ่งรู้จักกันเนาะ
แม่นเพิ่นก็ได้ประมาณนี้เพิ่นสิตัดสินใจรับคุยกับอ้ายสิประมาณนี้
แต่เราไม่มีการติดต่อกันทางโทรศัพท์เพราะว่าคุณก็บอกว่าคุณไม่มีโทรศัพท์แน่นอนผมก็เป็นคนที่ไม่มีโทรศัพท์เหมือนกัน
เอา
แล้วเราจะรู้เรื่องกันได้ไงในเมื่อคุณไม่มีผมก็ไม่มีโทรศัพท์เราใช้คำนี้ดีกว่า
อันนี้
มันเลยก็เลยอยู่ในตรงที่ว่า ผมเลยมาถามความรู้สึกตรงๆเลยว่า คำว่าถ้าจะดูใจแล้วด้วยการคุยโทรศัพท์ คุณไม่มีโทรศัพท์ผมไม่มีโทรศัพท์ แต่ผมกล้ามาถึงเมืองลาวอันนี้ ก็เลยถามคุณนะ ถ้าคุณจะบอกว่า ดูใจคือ เลื่อนระยะเวลาไปเรื่อยๆ เราจะรู้กันได้ไง ในเมื่อผมก็ไม่มีโทรศัพท์เหมือนกัน
ແມ່ນເນາະ.
ມັນຊິຮູ້ເລື່ອງກັນບໍ່ບາດ?
ອ້າຍບໍ່ເຄີຍມີໂທລະສັບເລີຍບໍ່?
ມີ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນ.
ເຈີປຸບເອົາປັບ ແລ້ວມັນກໍປ່ຽນໄປ.
มันก็ไม่ได้เจอปุ๊บเอาปั๊บ
ມັນກໍບໍ່ແມ່ນເອົາປັບ.
ໃຊ້ຊ່ວງເວລາເຮົາໂອ້ລົມ ຫຼືວ່າຄຸຍ.
ແຕ່ວ່າໂອ້ລົມ.
ແມ່ນແຫຼະ ໂອ້ລົມ.
ແຕ່ໃຫ້ຄົບສອງຄົນປະມານນີ້ນະ.
ໃຫ້ຄົບ ຄືສົມມຸດວ່າເຈົ້າຕົກລົງທີ່ຈະຄຸຍກັບເພິ່ນ ກໍຄືວ່າໃຫ້ຄົບແຕ່ກັບເພິ່ນຜູ້ດຽວກ່ອນ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແບບນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາຄຸຍກັນໄປດົນແລ້ວ ບໍ່ຖືກມົກຖືກໃຈແລ້ວ ກໍຈັ່ງຄ່ອຍວ່າກັນອີກທີໜຶ່ງຊີ້ນະ.
แต่ว่าผมกลับไป
ແຕ່ວ່າຊິຄຸຍຈັ່ງໃດແດ່
ผมกลับไปครั้งนี้ แล้วผมก็อาจจะอีกสักอาทิตย์หน้าหรือ 10 วันผมมาใหม่ แล้วผมก็กลับไปอีก 4-5 วัน อีกอาทิตย์หน้าผมก็มาใหม่ คือผมเที่ยวไปเที่ยวมาได้เสมอ แต่ก็อยากจะให้คุณประมาณว่าในช่วงที่ผมเที่ยวกลับ คุณก็ไม่มีคนใหม่ เที่ยวมาก็ต้องเจอกับคุณอย่างนี้นะ
ໂອ້
เราอาจจะไม่ได้คุยกันทางโทรศัพท์ แต่ผมนี่พร้อมที่จะข้ามไปข้ามมาเหมือนกับโดดยางนะ
ຄືສົມມຸດວ່າອ້າຍມາຫາເພິ່ນແລ້ວແມ່ນບໍ່ ອ້າຍໝັ້ນໃຈແລ້ວວ່າທາງສາວໝອມຊິໂອ້ລົມກັບເຈົ້າແມ່ນບໍ່?
ครับผม
ເຖິງເຈົ້າຊິບໍ່ມີໂທລະສັບ ແຕ່ເຮົາກໍກັບໄປປະມານທິດໜຶ່ງ ແລ້ວກັບມາຫາເພິ່ນອີກ.
ใช่ครับ
ເພາະວ່າເຮົາຕ້ອງໃຊ້ສື່ສານກັນແບບນີ້ແມ່ນບໍ່?
ครับ
ອໍ ໂດຍ.
ກໍຢາກຍາກແດ່ເນາະ ບໍ່ມີໂທລະສັບ.
ກໍຄືທາງສາວໝອມເຫັນດີນຳຢູ່ບໍ່ ທີ່ອ້າຍເພິ່ນສະເໜີໄປຈັ່ງຊີ້? ຕົງໆເລີຍ ສາວໝອມບໍ່ຕ້ອງແບບປິດບັງ ເພາະວ່າເຮົາກໍ
ແມ່ນ
ເປີດທາງນີ້ກໍຄືວ່າເຮົາຢາກໃຫ້ທາງໂລກໄດ້ຮູ້ແມ່ນບໍ່ເນາະອ້າຍ?
ครับผม
ເຮົາຢາກເປັນສັກຂີພະຍານນຳກັນ ທີ່ວ່າສາວໝອມຄິດຈັ່ງໃດກັບອ້າຍເພິ່ນ ເພາະອ້າຍເພິ່ນກໍໃຈເກີນຮ້ອຍແລ້ວ ບຸກມາຫາສາວໝອມທີ່ຖຽງນາ.
ກໍຄືໂທລະສັບຂອງເອື້ອຍ
ສຸກອນນັ້ນເດ້.
ໂອ້ ພັງແລ້ວ.
โทรศัพท์ผมก็พังเหมือนกัน
<laughs>
ຄືກັນເນາະ.
แต่ผมก็กล้าพร้อมที่จะข้าม
ข้ามมาข้ามไป
ข้ามของไป ข้ามไปข้ามมาข้ามของ
ເຖິງຊິບໍ່ມີໂທລະສັບ ແຕ່ໃຈເຖິງເນາະ.
ครับผม
ໃຈເຖິງກໍມາເລີຍ.
ว่ายังไงดี
ບໍ່ໄດ້ລົມເນາະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນເລີຍ.
ແມ່ນໆ.
มันถ้าจะใช้คำว่าเจตนารมณ์ของผมตรงๆเลยก็ ผมอยากจะชวนมาเป็นครอบครัวด้วยกัน ทำมาค้าขาย ผมคิดว่าการทิ้งเวลาห่างไป 4-5 เดือน มันจะเสียเวลากับการทำมาหากิน เพื่อแค่จะรอคนที่จะมาร่วมทำมาหากินด้วยกัน
ກໍຄືອ້າຍນີ້ທຳແບບທຳງານ ขายของขายกับข้าว
อยากค้าขาย แต่ถ้าเกิดว่าทางสาวหม่อมบอกว่า เราคุยกันรู้จักกัน5 เดือน6 เดือนค่อยตกลงปลงใจผมมองว่ามันเสียเวลาด้วยทุกวันนี้ อายุมันก็ ไม่ใช่เด็กที่จะรอกันได้ หรือสาวหม่อมนี้เป็นคนที่ว่า เลิกเบื่อค้าขายแล้ว พอดีที่ผมดูคลิปและผมตาม ข้ามมาฝั่งนี้ ผมฟังตรงที่ว่าสาวหม่อมเคยไปขายของที่เมืองไทย ขายกับข้าว โอเคผมมา
เลยสนใจคนนี้เนาะ
เลยข้ามมาเพราะสิ่งนี้ ถ้าสาวหม่อมบอกว่า ไม่เคยทำอะไรเลยอยู่แต่บ้านผมก็อาจขอพิจารณาสูงอยู่ แต่สาวหม่อมมีตรงที่ว่า
เคยมีประสบการณ์ขายกับข้าวมาก่อน
ถูกประเด็นและถูกใจผมตรงนี้ผมก็เลยข้ามมาเพื่อจะขอสาวหม่อม
ก็จะขอเลยนะจะมอง
มาตรงเลยผมมาตรงๆเลย
ตรงเลยก็คือว่ามาถามอยากได้เอาไปเป็นลูกเป็นเมียแม่นบ่
อยากกลับไปค้าขายที่เมืองไทยอีกไหมแต่อยู่ที่อุดร
ไปได้สมองไปอยู่บ่
อยากไปแต่มันไม่ไป
ไปแต่อ้ายเพิ่นก็พร้อมให้โอกาสหรือว่าให้เวลาเจ้าเด้
เพราะว่าทางสาวมอมนี่เพิ่นก็อยากแบบว่าอยาก สื่อสารกันไปก่อนนะหรือว่าอยากคุยเนาะแบบต่างคนต่างบ่มีโทรศัพท์บัดนี้
ไปมาหากันมันก็คือเราก็คุยกันทุกวันทุกวันแน่เนาะ
แม่น
ก็ในเมื่อโทรศัพท์เราไม่มีอ่ะทุกวันคืออะไร
โอ้ย
คุณไม่มีโทรศัพท์ผมก็ไม่มีโทรศัพท์คุณกำลังจะบอกว่าคุยกันยังไง
เฮ็ดจังได๋อ่ะ
ปล่อยนกพิราบหรือเปล่า
ซื้อใหม่ได้สาวมอมไหม บ่มีเงินซื้อใหม่
เอาว่ายังไงดี มันด้วยกันแบบว่าตรงๆเลยนะผมมีสักขีพยาน2 4 6 8ผมอยากจะ ขอสาวหม่อมตรงๆเลยพร้อมเปิดใจไหม โดยที่ไม่ต้องคุยแต่ไม่ต้องใช้เวลาหรอกก็สักขีพยานมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ากล้องตัวเดียวหรือไม่มีกล้องอันนี้8กล้อง นี่คือสักขีพยานชัดเจน
มาเห็นดีเนาะ
ใช่ครับ
ว่าเป็นสักขีพยาน
16 หู
ก็คิดยาก
คิดยาก
ก็ธรรมดาของสาวโสดเนาะก็คิดนักนี่แหละ
คือว่าอันทางสาวมอม
ค่อยคุยค่อยคบ
อยากไปปรึกษากับพ่อแม่บ่
ใช่ไหมให้เวลาตรงนั้นก่อนก็ได้
แม่น
เอาเวลา
นี่ก็มีแค่เพิ่นผู้เดียวเนาะมานั่งอยู่เพิ่นผู้เดียวแบบว่าทางเฮาก็มาจู่โจมเลยแล้วเพิ่นก็จะปรึกษากับพ่อแม่เพิ่นนำ
แม่น
แม่พ่อแม่เอ้ยน้องถ้าเพิ่นจะตัดสินใจไปอาจผิดพลาดไปแล้วเกิดพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นอาจผิดได้
ครับผมดีครับคำนี้ก็ดีคำนี้ผมก็คิดไม่ออก
เพิ่งฮู้จักเพิ่งเห็นกันเนาะ
อ้ายก็ต้องให้โอกาสน้องเพิ่นได้โอ้ไปร่มทั้งพ่อแม่
เอา
ครับผม
เอาแบบนี้บ่ หรือว่ามื้อแลงนี่ให้น้องมอมนี่เมื่อปรึกษากับพ่อแม่เอื้อยน้อง และมื้ออื่นเฮาต้องมาเอาคำตอบอีก ได้บ่
ก็ต่อหน้าพ่อแม่อีก
ได้บ่สมอง
มื้ออื่นเฮาสิมาเอาคำตอบอีก นี่เห็นบ่ คือว่าเรานั่งอึ้งก็แสดงว่าเราคิดไปหลายเติบเนาะ
ครับ
มีแค่ลาวผู้เดียว
แม่น
ทางนี้แทบแบบว่า YouTube
ก็ให้
เลยเนาะ
สาวหมอมคุยกับแม่ก่อน แล้วพรุ่งนี้
เนาะพรุ่งนี้
จะมาขอฟังคำตอบ แต่การฟังคำตอบนี่ก็อยากจะอยู่กับแม่ด้วยเลย
อยากให้มีความหวังนำ
ให้แม่อยู่รับฟังด้วยเลย
เอาแบบนี้เนาะ
ว่าแบบนี้ได้บ่
ส่วนระยะเวลา หม่อมบอกสาวหม่อมบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บเกี่ยวทำไร่ทำนาเก็บเกี่ยวข้าวอะไรแล้ว อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
เต็ม
หลังจากเก็บเกี่ยวไร่นาเสร็จแล้วพี่ก็จะมากิน
คือว่ามา
พอเข้าใจไหมครับ
อยากได้ อยากได้ยินคำตอบมา
อยากได้คำตอบเบื้องต้นก่อน
แต่คำตอบเบื้องต้นนี่ก็คือว่าน้องมอมนี่ตกลงคบกับเพิ่นแล้วบ่ หรือว่าหากแต่ว่าต้องถามพ่อแม่ก่อน
ถามพ่อแม่
เพราะแต่เฮาก็ถามความรู้สึกน้องว่าเป็นจังไดเห็นเพิ่นแล้วเนี่ยเฮาคิดว่าสิคบเพิ่นได้บ่หรือว่าสิคุยกับเพิ่นได้บ่
ใช่เข้า
หรือว่าตีว่าเพิ่นเข้าไปบ่หรือว่าตีว่าเป็นจังไดสเปคบ่เนี่ยครับถามความรู้สึก
ได้บ่ซำนี้
พอได้บ่
ถามว่าได้ ก็พอได้
พอได้พอได้ก็คือว่าน้องคนนี้ตกลงอยากคบแล้วอาจจะว่า ไปปรึกษากับพ่อกับแม่ก่อนแม่นเนาะกับญาติพี่น้องเพิ่นก่อนเนาะก็คือว่ามื้อถ้าว่ามื้อต่อไปนะเฮา มาเอาคำตอบจากเพิ่นเนาะก็คือว่าเฮาสำเร็จแล้วไปขั้นหนึงก็คือน้องเพิ่นตกลงโอเคที่จะคบแล้ว
ครับผม ก็คืออย่างนี้นะผมจะบอกว่า พอดี ตารางการกลับของผมเป็นพรุ่งนี้แต่ผมจะขอเลื่อนอีกวันหนึ่งเป็นการไม่กลับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมจะมาขอฟังคำตอบ
คำตอบ
ครับผมขอเป็นพรุ่งนี้
เพราะว่าเย็น
เพราะจะเลื่อนอีกวันหนึ่ง
นี่บ่ว่างอันนี้
ว่าพรุ่งนี้ประมาณช่วงกี่โมงก็ได้ไปก็ได้
เกี่ยวข้าวใส่เอ้ย
ไม่อันเนาะถ้าว่างบ่ว่างถ้าเขาใส่คำตอบได้เขาต้องดูแต่คำตอบมันจะ
รอบเช้าเลย
รอบเช้า
รอบเช้าอยู่ไหม
รอบเช้าเนาะ
มันจะอยากได้ยินคำตอบ
8 โมง
7-8 โมงทางเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะ
เสียเวลาเนาะเพราะล่ะ
ก็จะ
เจ้าอีกแล้วมื้อนึง
แต่บ่ตีทางเอื้อยเพิ่นเนาะเพราะว่า ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้ลมยังบ่ได้คุยกันเนาะถือว่าทางอ้ายก็แบบมาแบบ
ด่วนบ่
มาแบบ โอ้มาแบบ
หนาเนาะ
แม่นแม่น
ไปเลย
อึ้งเลยบ่เอื้อย
อย่างนั้นพรุ่งนี้สักกี่โมงดีครับสัก9 โมงได้ไหม9 โมงเช้า จะไปหาน้องหม่อมที่บ้าน ก็ให้แม่อยู่ด้วย ให้พี่อยู่ด้วย
ประมาณ 7-8 โมงเนาะ
9 โมงดีกว่า9 โมงครับ
9 โมง
9 โมงดีกว่า
9 โมงเขา
นะครับ
มาหาน้องเพิ่นที่บ้านเนาะ
ผมอยากจะรับฟังคำตอบว่าเราจะไปกันได้ไหม
ເອົາແບບນີ້
ดีไหมครับ โอเค
โอเคเนาะ ໄປໄດ້ບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ຄຸຍກັນ ວ່າໄດ້ໃຫ້ຄຳຕອບ.
ถ้าเกิดทางพ่อทางแม่เขาบอกว่า ผู้บ่าวนี่บ่หล่ออะไรบ่สมกัน ก็บอกผมก็ได้ตัดใจ ตัดใจอยากรับคำตอบว่า ผมอยู่อะอุดรมันอยู่กับนี่มันไกลกัน ต้องอยากได้คำตอบตรงนี้ ส่วนน้องหม่อมจะแบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะไปด้วย หรือยังไม่พร้อมที่จะมีงงมีงานในทุกวันนี้ ก็ขอเกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อนก็ไม่เป็นไร ก็รอไป รอให้แล้วเวียกงานนานะ
ຕົກລົງວ່ານ້ອງໝ່ອມນີ້ ຕົກລົງກັນຊິ
ໃຫ້ຄຳຕອບ
ຄົບກັບເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍຊິຫາຄຳຕອບມາໃຫ້ເພິ່ນມື້ອື່ນແມ່ນເນາະ ຫຼືວ່າ
ໄດ້ບໍ່ມື້
ພรุ่งนี้ค่อยว่าກັນແລ້ວ ມື້ອື່ນກ່ອນ ຍັງໃຫ້ຄຳຕອບບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ຕ້ອງປຶກສາແມ່ກ່ອນ.
ຕ້ອງຖາມແມ່ກ່ອນ.
ก็คืนนี้กลับไปคุยกับแม่ พรุ่งนี้จะมาได้คำตอบหรือเปล่า จะบอกคุยกันเป็นเดือนก่อนบอกคำตอบได้ยินเนี่ย
ຫວັງວ່າມື້ອື່ນນີ້ຕ້ອງໄດ້ຄຳຕອບ ບໍ່ແມ່ນຄຳຕອບແບບວ່າແນວໜຶ່ງແນວໜຶ່ງ ໃຫ້ໄດ້ເນາະ ມື້ອື່ນເນາະ.
ว่าพร้อมหรือบ่พร้อม ถ้าบอกบ่พร้อมผมก็กลับ
ມື້ອື່ນ
ถ้าพร้อมผมก็กลับ
ປົກກະຕິແລ້ວເພິ່ນຊິກັບມື້ອື່ນ.
แต่ผมจะเลื่อนอีกวันหนึ่ง
ເພິ່ນຊິເລື່ອນອີກວັນໜຶ່ງ ເພາະລໍຄຳຕອບ.
ທາງສາວໝ່ອມກັບອ້າຍເພິ່ນນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແບບວ່າເຂົ້າໃຈກັນເນາະ ໃຫ້ທາງສາວໝ່ອມໄປຖາມແມ່ກ່ອນ ຊິມັກຫຼືບໍ່ມັກ ມື້ອື່ນນີ້ຄືໃຫ້ໄດ້ຄຳຕອບນະ.
ແມ່ນ.
ຄຳບໍ່ມັກກໍຄືວ່າໃຫ້ໄດ້ຄຳຕອບ ຄຳມັກກໍຄືວ່າໃຫ້ໄດ້ຄຳຕອບ.
ບໍ່ແມ່ນ ເລື່ອງມັກ
ຕັດສິນໃຈຄົບຫາ
ເລື່ອງມັກບໍ່ມັກນັ້ນ ເຮົາຢາກໄດ້ຄຳຕອບຕອນນີ້ເລີຍ ແຕ່ວ່າເລື່ອງແລ້ວວ່າຕັດສິນໃຈວ່າຊິຢູ່ກັບເພິ່ນບໍ່ ຊິໄປນຳເພິ່ນບໍ່ ໃຫ້ໄດ້ມື້ອື່ນ.
ใช่
ຖ້າວ່າຊິໄປຕັດສິນໃຈວ່າມື້ແລງນີ້ ເຂົາບໍ່ມັກແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາເຫັນໜ້າເພິ່ນແລ້ວຕອນນີ້ນະ.
ເຮົາເຫັນໜ້າ
ມັນຕັດສິນຢູ່ນີ້ເລີຍ.
ເຫັນໜ້າແຕ່ເພິ່ນຍັງບໍ່ຮູ້ໃຈເດ້.
ເລື່ອງໃຈບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຕ້ອງເພິ່ນໄປຖາມວ່າຊິຄົບກັບເພິ່ນບໍ່ ຊິໄປກັບເພິ່ນບໍ່
ປະມານນີ້.
ປະມານນີ້ເນາະ ເພາະວ່າ
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໃຫ້ບັງຄັບໃຫ້ເຈົ້າເອົາຫັ້ນນະ.
ມັນບໍ່ແມ່ນ ເຮົາກໍລໍຄຳຕອບ ກໍຄືວ່າເພິ່ນຊິໃຫ້ເພິ່ນຕົກລົງກັບເພິ່ນບໍ່ ເລື່ອງວ່າຊິໄປຄ້າຂາຍກັບເພິ່ນນະ ໃຫ້ໄດ້ຄຳຕອບມື້ອື່ນເນາະ.
ເພາະວ່າເຈົ້າກໍເຄີຍຄ້າຂາຍຢູ່ຝັ່ງໄທແມ່ນບໍ່?
ເຄີຍຢູ່.
ຫຼືວ່າມີຄົນໃນໃຈບໍ່ ຫຼືວ່າຕອນນີ້ຍັງຄຸຍຄົບຫາກັບຄົນອື່ນບໍ່ ກໍບອກເພິ່ນ.
ຖາມມີຄົນໃນໃຈບໍ່ ມີຢູ່ ຄຸຍຢູ່.
ໂອ້ ຄຸຍຢູ່.
ຄຸຍຢູ່ ແຕ່ເຖິງຂັ້ນຕົກລົງປົງໃຈແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຍັງ?
ຍັງ ແຕ່ວ່າຄຸຍກັນຢູ່.
ແຕ່ວ່າຄົນຄຸຍ.
เคยเจอหน้าเขาหรือเปล่า
ເຄີຍ. อ๋อ ຄົນຝັ່ງດຽວກັນ.
ຄົນຝັ່ງດຽວກັນ.
ຄົນລາວ.
ครับ ก็ไม่เป็นไร ก็รอคำตอบพรุ่งนี้อีกทีนึง
ແມ່ນ.
ดีไหมครับ
ຄິດໄຕ່ຕອງເບິ່ງ.
รอพรุ่งนี้อีกทีนึง ถ้าพรุ่งนี้คำตอบประมาณว่า ยังมีใจให้คนฝั่งนี้อยู่ ก็ผมก็พร้อมได้รับคำตอบว่าไม่พร้อมกับผม แค่นั้นเองนะครับ งั้นพรุ่งนี้สัก 9 โมง 9 โมงนะครับ เราจะไปเจอกันที่บ้านน้องหม่อม
โดย ตรงที่เราจอดมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้นี่แหละ
นะตรงนั้นดีกว่านะครับ
ได้เนาะน้องหม่อมเนาะ
ประมาณนั้นแหละเนาะ น้องหม่อม มีแต่
เด้
ให้คำตอบเพิ่นมื้ออื่นนี่กะว่าสิลงที่สิคบอ้ายเพิ่นบ่ หรือว่าพร้อมที่จะไปอยู่ไทยนำเพิ่นบ่
งั้นก็
ค้าขายเป็นแม่ค้า
ครับ
ขายกับข้าวเนาะ
ไม่ ขายอะไรก็ได้ ยกเว้นขายคำไม่มี
โดย โดย
จั่งใดก็ให้ทั้งเอื้อยหม่อมหรือว่ากับอ้ายเพิ่นคุยกันก่อนเนาะ
แม่น
เฮาก็สิได้
ทางทีมงานเฮาก็ได้ลำลาเนาะ
อย่างนั้นเราจะบอก เราจะใช้คำว่า เดี๋ยวขอติดตามต่อภาค 2 คือพรุ่งนี้ได้ไหม อันนี้คือภาคแรก และบทสรุปภาค 2 จะรับรู้พรุ่งนี้
โดย โดย
คือยังสรุปบ่ได้เนาะ
ขอเป็นแค่ภาคแรกก่อน
โดย โดย
ภาคจบ
ที่สองคือเป็นมื้ออื่นตอนเช้า 9 โมงเนาะ
โดย โดย
ว่าบทสรุปสองเราจับลงเอยได้ดีหรือเปล่า
รอลุ้นนะ
รอลุ้นเนาะ
โดย รอลุ้นรอชมกันว่าทั้งอ้ายกับสาวหม่อมสิสมหวังความฮักบ่เนาะ
ภาคนี้จบเนาะ คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้
ครับผม
ขอให้พี่น้องมาลุ้นอีกคลิปต่อไป
ครับผม
หรือว่าพรุ่งนี้ หรือว่ามื้ออื่นตอน 9 โมง
ครับผม
สาวสิให้คำตอบหรือจั่งใดเนาะ ไปลุ้นกันไปคือว่าล่ะ
งั้นก็ขอลานะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
สบายดี
ขอบคุณอ้ายคือกันเด้อ
ครับผม
โอเคนะเนาะ พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ได้โอ้ได้ลมกับอ้ายเพิ่นเนาะ กับผู้สาวเนาะ เพิ่นก็ได้คุยกันรู้เรื่องและเข้าใจเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ออกมา บ่เคยมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือนาสาวหม่อมเนาะ ปั่นข้าว เขาเจ้าปั่นข้าว หนุ่มไทยใจเกินร้อยพี่น้อง มาฮอดที่เลย อยู่ไฮ่อยู่นา บุกป่าบุกดอนมาหาสาว บ่แม่นธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาสาวหม่อมเพิ่น ปั่นข้าว โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อเนาะ แม่น้องปามี่ก็ยังบ่เก่งเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบมกขอบใจหลายๆ ที่ติดตามแม่น้องปามี่เนาะ แม่น้องปามี่ก็ฮ้อนแดด <laughs> ฮ้อนแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิขอลาคลิปเมือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค บ่เว้าหลายยายห่าง แม่น้องปามี่ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี